เนี่ยปลากระเบน เดี๋ยวเราจะย่างเลยนะครับ นี่ครับ ปลากระเบน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องมาดูในเรื่องของวัตถุดิบ ที่เราจะจะทำผัดฉ่านะฮะไอเนี้ยก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ปลากระเบนนะฮะลวกเสร็จเรียบร้อย ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำปลากระเบนผัดฉ่าแล้วก็เราจะทำเป็นปลากระเบนย่างนะฮะดูตัวมันครับ ดูครับเนี่ยดูไซส์มันฮะ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราทำเป็นปลากระเบนย่างนะฮะ ดูครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปไปย่างกันก่อนนะฮะครับ ครับแล้วตอนนี้กองไฟเอเราก็ได้ก่อไฟเรียบร้อยแล้วฮะจุดไฟไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะจะทำการย่างนะฮะย่างปลากระเบนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะ ย่างปลากระเบนด้วยแล้วก็จิ้มจิ้มซีฟู้ดฮะแล้วก็มี ทำฉ่าผัดฉ่านะฮะ เป็นปลากระเบนผัดฉ่า เนี่ยปลากระเบน เดี๋ยวเราจะย่างเลยนะครับ นี่ครับ ปลากระเบน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อ่าพอแล้วพอแล้ว ปลากระเบนเนี่ยฮะเราเราย่างเลยฮะเราไม่ต้องไปทาไปอะไรก็คือแช่น้ำเกลือล้างนะฮะผ่าเอาขี้ออก แล้วก็แล้วก็ล้างแช่น้ำเกลือ เสร็จแล้วเราก็ย่างเลยฮะย่างบนเตาถ่านอย่างเงี้ยฮะมันจะมีกลิ่นหอมฮะแล้วเราก็ไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ อร่อยมากฮะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดู ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นนะฮะ ปลากระเบนนะฮะ อันนี้เราจะตัวนี้เดี๋ยวเราจะผัดฉ่า แต่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้เราก็ ย่างไปแล้วฮะย่างไปสองตัวอันนี้อันนี้เราเอาขี้มาเรียบร้อยนะฮะ เราเอาขี้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการผัดฉ่า มา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปผัดฉ่ากัน ครับในตอนนี้ก็ เอ่อ ปลาเราก็สุกนะฮะ เดี๋ยวเราจะ จะเอาขึ้นมาใส่ โอ้ยร้อน โอ้ย นี่ฮะ สุกเรียบร้อยฮะ ครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทานดู ว่า อร่อยแค่ไหนนะฮะ จะมีกลิ่นหอมมากเลยฮะ เมื่อกี้ผมใช้ใบตองเข้าไปปิดอีกรอบหนึ่ง หอมมากฮะ น่าทานฮะ ไม่มีกลิ่นคาวครับ เพราะเราแช่เนี่ย น้ำเกลือเรียบร้อยนะฮะ ไป ครับ ก็เดี๋ยว ปลานี้เดี๋ยวเราต้องไป ไปล้างน้ำเกลืออีกรอบก่อนนะครับ อีกสักรอบสองรอบแล้วเดี๋ยวเราไปลวก ลวกทิ้งนะฮะ ลวกทิ้งเพื่อจะให้ไม่เหม็นคาว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาผัดฉ่ากัน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปล้างก่อน ครับ ตอนนี้ก็คือ ปลากระเบนเนี่ย เราล้างน้ำเกลือ เอ่อ ขยำน้ำเกลือสองรอบนะฮะ เพื่อ เอ่อ ล้างน้ำเมือกที่มันมีอยู่ในปลานี้ออก นะฮะ แล้วความคาวออก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอามาลวกฮะ ลวกน้ำทิ้งก่อนนะฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ถึงจะไปผัดฉ่ากัน ไปทำผัดฉ่ากันนะฮะ สักแป๊บหนึ่งฮะ โอเค แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องมาดูในเรื่องของ วัตถุดิบ ที่เราจะ จะทำผัดฉ่านะฮะ ไอเนี้ยก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ปลากระเบนนะฮะ ลวกเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำเครื่องแกงกันนะฮะ เครื่องมันเครื่องผัดก็คือ ผมจะใส่ หอมซอย กระเทียม มี กระชาย พริกสด นะฮะแล้วก็ข่า นะฮะ เดี๋ยวเราจะตำรวมกันฮะส่วนส่วนเครื่องที่เราใส่จะใช้ผัดก็จะมีใบมะกรูด พริกสีที่เราจะใส่เป็นไอ้นี่นะฮะแล้วก็มี พริกไทยพริกไทยสดนะฮะแล้วก็มีกระชายที่เราหั่นไปเนี่ยแล้วก็นี่ก็เป็นใบยี่หร่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาตำ เครื่องแกงกันฮะพริกแกงกัน กระเทียมครับ ใส่ข่าไปหน่อยฮะ หัวกระชายครับ พริก หัวหอมครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปทำผัดฉ่ากันไป ครับตอนนี้เราใส่น้ำมันลงไปเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำพริกเข้าไปเลยฮะใส่พริกเข้าไป ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ปลากระเบนลงไปฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ พริกไทยอ่อนลงไปนะฮะ ตามด้วย ตามด้วยใบมะกรูดฮะ กระชายครับชายหั่นฮะ ครับสวัสดีครับ วันนี้มี ปลากระเบนย่าง จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดของครูชิโน่ฮะ เนี่ยน้ำจิ้มฮะ ครับ และนี่ก็เป็น ผัดฉ่าปลากระเบนฮะนี่ วันนี้ทำสองเมนูฮะ มีผัดฉ่ากับมี เอ่อปลากระเบนย่างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันฮะ อันนี้เดี๋ยวเรา แบบสดๆเลยฮะ อร่อยมากฮะ เครื่องถึงฮะ นะ ปลากระเบนย่าง นี่ให้กระเบน <laughs> ย่างเป็นตัวโอ้ยดูหาง เดี๋ยวจะใช้เป็นไปทำเป็นแส้ <laughs> เดี๋ยวตาดิดนิดนึง ลองดูฮะ มา จิ้มน้ำจิ้มครับ นี่ อื้อหือ สุดยอดมากครับ อร่อยจริง มาจัดเลย เนี่ย ใบมะกรูดไปด้วยฮะ อื้อหือ อร่อยมาก เกินคำบรรยาย มาครับ จัดไป เสียงของ เนื้อกับนี่มันอะ ดังกึบกึบกึบเลยฮะ โอ้โหสุดยอดอร่อยมาก พริกไทยฮะ โอ้เครื่องแน่นมาก อร่อย สุดยอดฮะ ถึงพริกถึงขิง ใช้แบบฉบับของโคชิโน่ อร่อยเลยเลยครับ เกินคำบรรยายอยู่ อร่อยมากครับ เนี่ยลองไปทำ ย่างฮะย่างจิ้มจิ้มซีฟู้ดเนี่ยฮะ สุดยอดเลยฮะ โอ้โห มาครับ ปลาเนี่ยฮะ เราทำ ผัดฉ่าเครื่องถึงหอมมาก หอมจริงฮะ โอ้อร่อยมาก ชิ้นใหญ่ๆฮะ จัดไป กูไม่ต่ำ กลางคืนยังไม่นอน ครับ เราคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน แต่เนี่ยฮะเรามาทำดูฮะ ปลากระเบนย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากฮะ แล้วก็ผัดฉ่าในสูตรของโคชิโน่ สุดยอดฮะปลาไม่เหม็นคาว ฮะ ยังไงก็ฝากติดตามฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย